ชื่อพันนิพาค่ะ
ชื่อพิทักษ์ ธนบุตรครับ อายุ32ครับ
มีบุตรยากค่ะ ก็เลยมาลองปรึกษาดู 5 ปีค่ะ คุณหมอทรายค่ะ ก็พอดีว่ามีปัญหาเกี่ยวกับท่อนำไข่ตันนะคะ คุณหมอเขาก็เลยแนะนำให้ลองทำ ICSI ค่ะ ก็มีขั้นตอนกระตุ้นไข่ แล้วก็เตรียมผนังมดลูก แล้วก็เตรียมใส่ตัวอ่อนเนี้ยค่ะ ก็คืออยู่ในความดูแลของคุณหมอดีค่ะ คุณหมอเอาใจใส่แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนทุกขั้นตอนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนบริการของเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะ เวลามีปัญหาก็คือปรึกษาได้ตลอดอะค่ะ ตอนนี้ได้16 วีคแล้วค่ะ ผู้ชายค่ะ ตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าเป็นผู้ชายคิดว่าเป็นผู้หญิงอะค่ะ แต่คือ ก็เขามาแล้วอะไรก็ได้
ก็คืออยากให้ อย่าเพิ่งหมดหวังครับ แล้วก็ให้เดินเข้ามาหาคุณหมอก่อน เพื่อคุณหมอได้ให้คำปรึกษาครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะทำหรือไม่ทำครับ เพราะว่า ถ้าเรา ไม่กล้าตัดสินใจ มันก็จะไม่สามารถย้อนกลับไปทำได้อีกครับ เพราะฉะนั้นให้ลองก่อนครับ เข้ามาหาคุณหมอก่อนครับ
ดูคลิปดูสาระดีๆจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ PWSCLINIC ของเรานะคะ เพื่อที่ทีมงานของเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ที่มีสาระแก่ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ